เต็มอิ่มกับความมหัศจรรย์ของอาหารสไตล์เอเชียนฟิวชั่นกว่า 200 เมนู ที่เปี่ยมไปด้วยความพิถีพิถันจากเชฟผู้มากประสบการณ์ในต่างแดน ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่โปร่งโล่งสบาย ใต้ชายคาสถาปัตยกรรมโคโลเนียล และด้วยความตั้งใจที่จะมอบความสุขที่เกิดขึ้นจากการรับประทานอาหารให้กับทุกคน The E'norme ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความอร่อยแบบอินเตอร์ ที่พร้อมจะเปลี่ยนทุกมื้อของคุณให้กลายเป็นมื้อพิเศษ ภายใต้คอนเซปต์ Every day you can eat
5 4 3 2 1 เย้ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สุนิสาติยุทธถ่ายภาพ รุ่งทิวาจันบาน รายงาน